เสียงน้องยังแววของหู ยอดชู มาลายคนยากสั่งมาสัญญาตอนจากเมื่อยามพี่พรากอย่าลืมแฟนจากน้องมาด้วยแสนรัก จนนักจึงไกลจอมแก่นจากมาละแสนห่วงห่วงแฟนขอบครับต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ไกลใจห่วงแต่น้องอย่ามองหัวใจ ฟุ้งซ่านจากมาไม่ลืมทางบ้านหัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่กรุงมุ่งแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียวขอบครับแบกปูละคนสายไม่เที่ยวยิ่งได้ไม่เกี่ยวเที่ยวไม่มีพร้อมกัน ไกลละหัวใจรักกัน ขอบคุณครับ นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟนเนื้อนั้นมาลายแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพักขอบคุณครับ รักคงเต็มใจล้นปรี แบกปูละคนสายทุกที ทุกแดนเป็นที่ บนหัวนอนขอบคุณครับ อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารับ จูบซับรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมลีโอไมค์หมดนี่จ้า ว่าไงจ้าสวัสดีครับ อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณมากครับ แม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับแล้วก็มาลัยทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมผมน้องลีโออาทิตย์นะฮะขอสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ แม่วันนี้ ได้รับการต้อนรับกันแบบ เต็มอิ่มอิ่มอกอิ่มใจนะครับขอบคุณมากอะไรนะฮะ mini heart อ๋อให้หัวขอบคุณครับ เอายังไงเลยเนี่ยทีนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับแม่ ใจดีกันทุกคนเลยนะฮะขอบคุณครับ ชื่นอกชื่นใจนะครับขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับ อ่ะจ๋าเรียกจากทุกทิศเลยนะ ขอบคุณครับ อันนี้อะไรฮะเนี่ย รองเท้าอุ้ยขอบคุณมากๆน่ารักมากเนี่ยฮะขอบคุณครับ อ่าเพลงที่ชื่อเพลงที่จบไปเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรฮะ มาลัย แล้วเพลงต่อไปแหละฮะ ขอลาอุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง ขอลาแต่ไม่ต้องลาอะไรฮะหัวใจเผลอ เผลอตัวเพียงมึนงงเผลอใจฝันใฝ่อนง พะวงลุ่มหลงแทบคลั่ง แค่นี้นะ <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะสอนพระราม เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะเพลงต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะ แล้วจะลากันไปหรือเปล่าฮะไม่ลา อะไรนะฮะ ตามไปอีกวันที่ยี่สิบโอ้ยสุดยอดนะฮะ แล้วก็กลับหาดใหญ่ ขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยนะแม่นะ ขอบคุณครับอะไรนะฮะ เห็นเร็วครั้งแรกเป็นไงบ้าง น่ารักมากขอบคุณครับโอ้โหทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็น่ารักเช่นกันนะขอบคุณมากอะไรฮะเนี่ย ขอบคุณครับ นะฮะอ่ะ ขอบคุณ อะไรนะครับแม่เพิ่งเห็นครั้งแรก แหมจริงหรือเปล่า แม่ อ่ะเช็คเสียงกันหน่อยวันนี้ไหนแฟนคลับน้องเรโออยู่ไหนฮะขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โห สุดยอดนะวันนี้ ขอบคุณครับแม่ เยอะกันมากๆอะไรฮะตรงนั้นตรงนั้นอะไรฮะ ขอลาเหรอฮะ อ๋อทักทายสวัสดีจ้าสวัสดีคนด้วยนะครับผมอันนี้ขอเสียงด้านหลังหน่อยฮะด้านหลังเลย เช็คเสียงกันหน่อยนี่ยังอยู่กับเรานะนึกว่ายืนหลับกันแล้วนะฮะ <laughs> สวัสดีด้านบนด้วยนะครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้ นะฮะหันมาทางนี้หน่อยโอ้ยสวัสดีครับ อะไรนะฮะ แม่ไม้รายวันตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามี เป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่โอเคไหมถูกใจไหมฮะ ถ่ายอ่ะให้ผมถ่ายด้วยอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะหนึ่งสองสาม นะ ขอบคุณครับ เลยดูทุกวันเลยขอบคุณครับอะไรฮะอันนี้ ถ่ายให้ด้วยโอ้โหมาฮะ ถ่ายให้สวยด้วยอ่ะฮะลำบากผมแล้วทีนี้ อ่ะขอบคุณครับ อ่าโอเคครับอ่ะ อะไรฮะ อุ้ยขอบคุณครับ นะฮะอ่ะเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงฮิตเพลงดังนะครับผมที่ใครๆหลายคนก็ต้องเคยฟังอย่างแน่นอนนะครับเป็นเพลงของพี่ตั๊กแตนนะครับผมขอเป็นคนถัดไป มาเลยฮะ ครับ อันนี้ให้ผมเหรอฮะอ๋อให้ถ่าย ก็ครับมา สุดยอดฮะขอบคุณครับ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ ว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปีขอบครับถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกันประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไปโอ้ขอบคุณครับ จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอปักดีๆนะแม่นะ <laughs> ขอบคุณครับ มีช่อด้วย โอ้น่ารักมากๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถูกใจกันไหมฮะ พร้อมที่จะสนุกกันหรือยังครับ ครับอะอะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วจะช้าอยู่ใยให้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห
สวัสดีน้องลีโอ
คุณน้องคะ ปีกหนักไหมพี่ช่วยได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่ง
โอ้โห
ฮะ
กับเขา อันนี้เดี๋ยวนะถามก่อน
ฮะ
คนหรือเทวดามีปีกด้วย
โอ้โห
เออนั่นน่ะ
นี
ต้อง
สินะคะ
่
ขอต้องขอบคุณทุกคนเลยฮะทำมาให้
ครับ
อ๋อนะคะอันนี้เป็น
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครั้งแรกเลยไหมของน้องลีโอที่ได้มาเจอแฟนคลับลูกทุ่งสแควร์ของเรา
อ่ะ
ครั้งแรกเลยฮะครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้างขึ้นเวทีตรงนี้
อ๋อ
โอ้โห ดูแฟนคลับสิ
โอ้ย
ค่ะ
คือเป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นงานที่มี
ครับ
ค่ะ
คุณภาพกับแฟนเพลงที่แบบหลากหลายทั่วทิศทุกทางทุกหนทุกแห่งครับที่มาแบบรวมตัวเพื่อมาแบบชมมาสนุกมา
อืม
enjoy กับพวกเราในวันนี้คือแบบ
ค่ะ แม่แม่เขามาตั้งแต่ตีห้านะ
อืม โอ้โหมามาทำอะไรฮะเนี่ย
มารอรถเมล์
<laughs> อ๋อ
ไปขายของเสร็จแล้วก็มานี่แหละอ่ะรอเล่นนะคะ
อ๋อ
อ่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็สำหรับน้องลีโอนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ไมค์หมดหนี้
นะครับ อ่ะ หมดนี่
ครับผม
กี่สมัยนะ
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยไม่ไม่
สองร้อย
ครับ
คิดจะไปข้างหน้าแล้วใช่ไหมเอาสักสี่ซ่าห้าร้อย
โอ้โหเอาเอาไว้ก่อนฮะเอาสอง
เอาเท่านี้
คือ
ร้อยพอ
เท่านี้แม่
เอาง่าย
เอาไว้
แม่ก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนาะ
ๆต้องหยุดเอง
<coughs> อ่า
ต้องขอแบบว่าวางสักทีนึงไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ใช่
ครับผม
นะครับ
นะคะ
อ่าใช่
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเพลงของน้องทั้งสองเพลงที่ออกมานะคะก็คือออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือได้รับการตอบรับดีมากๆเลยจากแฟนรายการ
ใช
ครับผม
นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงมาลัย
่
ครับ
นะแล้วก็ขอลาเมื่อกี้ที่ร้องเมื่อกี้
หรือว่าเพลงขอลา ใช่
ครับผม
นะคะแล้วจะมีเพลงใหม่
แล้ว อาจจะมีจะมีงานอะไรให้ติดตามอีกต่อ
อะไรให้ได้ติดตามอีกไหม
ก็
ไปบ้าง
ใกล้ๆนี้
อยากให้ทุกคนติดตามครับบอกเลยว่าน่ารัก
ครับ
อะไรนะคะ
จังเลย
จ้า
โอ้โห
โอ
ลีโอน่ารักจังเลย
้ย
ปากหวานนะแม่
นี
เออ่
นะ
เอ้
นี่
ย
อะไรนะ
ดูภูมิใจนะ
เออนั่นน่ะสิ
นะ แน่
อ่ะให้ลีโออัปเดตผลงานนิด
อ่ะ
เอออัปเดตผลงาน
นึง
ครับ
หน่อย
จะมีอะไรต่อไปบ้าง
ผมก็
ค่ะ
ก็รอติดตามมาผลงานของผมนะเพลงใหม่นะครับผมว่าจะเป็นแนวไหนอาจจะมา
ค่ะ อ่
อ่า
อาจจะมาแนวสนุกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น
า อ่าอ่าอ่า
อ่า
เพลงช้าเหมือนเดิมรอติดตามครับ
อีกนานไหมพี่ต้องรออีกนานไหม
ก็เร็วๆนี้ครับ
โอ้
เร็วๆนี้
งั้นถ้าอย่างนั้นเร็วๆนี้แล้วจะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของน้องลีโอได้ช่องทางไหนบ้าง
อ่าช่องทางที่จะติดต่อลีโอติดตามติดตาม
ก็ติดตามได้ทางเพจ
ค่ะ
Facebook น้องเลโอไมค์หมดหนี้หรือว่าจะเป็น
อ่า
ครับ
Yoongkao Record หรือว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
YouTube Yoongkao Record ได้เลยครับ
อา
อื่ ม
ที่แฟนเพจที่ YouTube Yoongkao Record แล้ว
ครับผม ใช่
นะครับ
ก็อะไรนะอะไรนะตะกี้
จ้ะ อ่าเพจ
แฟนเพจ YouTube แล้วก็เออใช่
ยุ้งข้าวเหมือนกัน ใช่ครับ
พูดเองงงเองแต่พี่ๆเขามีหมดแล้วแหละนะคะอ่ะนะคะถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเป็นการมาคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ครั้งแรกของ
อ่ะ ครับผม
ครับ
น้องลีโออยากให้น้องลีโอเนี่ยเอื้อนเอ่ยกล่าวอะไรกับแฟนคลับสักนิดนึง
โอ้โห
อ่ะเชิญเลยออนออนเต็มที่
ให้เวลาสามวัน
อะไรนะ
<laughs> สามวัน
ฮะสาม
สาม
เอาเลย
วันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา
วันเลยเหรอฮะ
ฮะ
เต็นท์มากางแล้ว
มานั่งนั่งคุยกันดีกว่างั้น
เออ
อ่ะ
ครับ
นะคะค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณพี่ช้างขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้มาคอนเสิร์ตที่นี่นะครับลูกทุ่งสแควร์นะครับบอกไว้ว่าสนุกมากๆแล้วได้มาพบเจอกับแม่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนี่ยพร้อมกับมาลัย
ครับ
อื
ที่มาให้น่ารักกันทุกคน
ม
ครับ
เลย
ค่ะ
นะครับ ก็ฝากนะครับผมน้องเลโอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ
นี่ นี
อ่
่
ครับขอบคุณครับ
าโอ
โอเค้
ยเอาขอเสียงปรบมือให้น้องลีโอหน่อยค่ะ
ลีโอขอบคุณครับขอบคุณครับเห็น
ขอบคุณครับ
โอ
ไหม้
ยนะคะ
นี่นี่ อ่ะ
แม่แม่เขาก็กระชุ่มกระชวยนะพี่ดองนะ
ใช่ไม่ธรรมดา
เออนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกันไปนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่า
นะครับ ใช่
ขอบคุณ